สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้ก็มีคอมเมนต์ของแฟนๆทั่วโลกครับ เกี่ยวกับการแข่งขันกรีฑาเยาวชนชิงแชมป์โลกนะครับ การวิ่ง หนึ่งร้อย เมตรชาย ที่น้องบิวภูริพลของเราครับ ไปคว้าเหรียญเงินมาครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าคอมเมนต์นะครับ มาจากทุกมุมโลกเลยทีเดียวครับ กับการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าน้องบิวของเราเนี่ยครับ สร้างความฮือฮานะครับเพื่อนๆ เพราะว่าน้องบิวของเรานะครับ เป็นเอเชียคนเดียวเลยนะครับ ที่ติดเหรียญ หนึ่งร้อย เมตรชาย สองพันยี่สิบสี่ ในกรีฑาเยาวชนชิงแชมป์โลกนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆ เป็นเรื่องที่สร้างประวัติศาสตร์ แล้วก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆครับ ทั่วโลกครับ ยอมรับครับว่าน้องบิวเนี่ยคือของจริงและเป็นคนที่มีอนาคตอย่างแน่นอนครับ ส่วนกระแสนะครับของคนที่ได้แชมป์อย่างวาลาซ่าเนี่ยก็ต้องบอกว่ารุนแรงไม่แพ้กับน้องบิวเลยครับ เพราะว่าถือว่าเป็นดาวรุ่งนะครับ อนาคตใหม่แห่งวงการกรีฑาของแอฟริกาใต้เช่นเดียวกันครับ และคอมเมนต์ต่างๆจะเป็นอย่างไรครับเนลเกอร์จัดหนักจัดเต็มให้นะครับ อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าวิ่ง หนึ่งร้อย เมตรชายในกีฬาเยาวชนชิงแชมป์โลกแข่งขันเสร็จไปเมื่อเช้านี้นะครับ และน้องบิวภูริพลของเราครับ ก็คว้าเหรียญเงินมาได้นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นเหรียญประวัติศาสตร์เลยนะครับ น้องบิวทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะ จริงๆนะครับ ดูตามตารางที่โอขึ้นให้เนี่ยเพื่อนๆเรานิดเดียวเองนะนะครับ เราเราวิ่งเกินไปเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์สาม เท่านั้นเองนะครับ ก็คืออีกนิดเดียวก็จะสามารถทันวาลาซ่าแล้วอาจจะแซงได้นะโอ๊คมองว่าถ้ามีพื้นที่อีกสักสิบเมตรเนี่ยน้องบิวแซงแน่นอนนะครับ เพราะเราจะเห็นได้ว่าช่วงปลายๆเนี่ยน้องบิวเขาเรียกว่ารอบมาแล้วเริ่มไหลแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าแหมอย่างว่าวิ่งหนึ่งร้อยเมตรนะครับ ทางฝั่งของวาลาซ่าเนี่ยเขาก็ทำได้ดีกว่าน้องบิวนะครับในรายการนี้นะครับ ก็ถือว่าน้องบิวทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ได้เหรียญเงินมานะครับ และแน่นอนครับในเรื่องของกระแสนะครับค่อนข้างที่จะดุเดือดพอสมควรเลยครับเพื่อนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของชาวไทยของเราเองนะครับ ที่ก็ชื่นชมน้องบิวแล้วก็เรียกว่าแชร์กันไปแบบโอ้โหการที่น้องบิวได้เหรียญเงินเนี่ยครับเป็นเรื่องใหญ่นะครับ แชร์กันไปเยอะแยะมากมายเลยนะครับ รวมถึงครับทางด้านของวาราซ่าที่ก็ได้เหรียญทองนะครับ ทางฝั่งของแอฟริกาใต้เนี่ยพวกเขาก็แสดงความยินดีกันเยอะ รวมถึงครับประเทศอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจาเมกาไม่ว่าจะเป็นประเทศต่างๆนะครับ ก็มาแสดงความยินดีมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้พอสมควรนะครับ ซึ่งคอมเมนต์ต่างๆจะเป็นอย่างไรวันนี้เกอร์จัดหนักจัดเต็มให้นะครับ เราไปเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกครับ อันนี้มาจากจาเมกานะครับ เขาบอกว่าฉันก็แปลกใจเหมือนกันนะ ที่จาเมกาเนี่ยไม่ได้ติดเลยสักเหรียญเดียว แต่เซาท์แอฟริกาทำได้ยอดเยี่ยมมากๆ แล้วก็หนุ่มน้อยจากประเทศไทยเนี่ยพวกเขาทำได้ดีจริงๆอ่าประมาณว่าหนุ่มน้อยจากประเทศไทยเนี่ยเขาทำได้ดีจริงๆนะครับและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าสุดยอดน้องบิวอันนี้น่าจะเป็นคนไทยนะครับ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือมีการต่อสู้ที่สนุกมากๆ วาราซ่าเนี่ยเขาทำได้อย่างยอดเยี่ยมหนุ่มน้อยจากไทยเนี่ยก็ทำได้อย่างดี และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ายุคนี้มันเป็นยุคของเซาท์แอฟริกาจริงๆอันนี้ก็มาจากเซาท์แอฟริกานะครับและคอมเมนต์ต่อไปนะครับอันนี้มาจากทางด้านของเซาท์แอฟริกาครับเขาบอกว่าฉันดีใจมากๆที่วาลาซ่าเนี่ยได้เหรียญทองแต่ฉันคิดว่านักกีฬาจากไทยเนี่ยเขาก็แข็งแกร่งเหมือนกันนะฉันคิดว่าพวกเขาเนี่ยจะต่อสู้กันไปในอนาคตอย่างสนุกอย่างแน่นอนซึ่งโอ๊กก็คิดเห็นแบบนั้นครับโอ๊กเชื่อว่าคู่แข่งนะครับเมื่อตอนที่น้องบิวเนี่ยนะครับอายุขึ้นไปนะครับเกิน ยี่สิบ อะไรแบบนี้เลยครับคู่แข่งก็จะประมาณนี้แหละเพื่อนๆนะวาลาซ่าเอยทางด้านของเอ็นกัวนาเอยอะไรแบบนี้ก็น่าจะเจอกันอยู่แล้วนะครับในรายการที่เรียกว่าเป็นรายการของผู้ใหญ่น่าจะมีการเจอกันอย่างต่อเนื่องอย่างแน่นอนนะครับ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยมีนักกีฬาที่แข็งแกร่งจริงๆนะฉันคิดว่าพวกเราเนี่ยจะประมาทเขาไม่ได้เลยอันนี้มาจากทางด้านของแอฟริกาใต้นะครับและคอมเมนต์ต่อไปครับยังคงเป็นของแอฟริกาใต้ครับเขาบอกว่าพวกเราทำได้คอมเมนต์ต่อไปนะครับอันนี้มาจากทางด้านของแอฟริกาใต้เช่นเดียวกันนะครับเขาบอกว่าพวกเราได้ทั้งเหรียญทองและเหรียญทองแดงแต่ว่านักกีฬาไทยเขาทะลุขึ้นมาได้เหรียญเงินฉันคิดว่าเขาเนี่ยแข็งแกร่งมากๆเลยนะและคอมเมนต์ต่อไปครับก็ยังคงมาจากทางหน้าของแอฟริกาใต้เช่นเดียวกันนะครับเขาบอกว่าขอแสดงความยินดีด้วยกับทุกๆคนและคอมเมนต์ต่อไปนะครับอันนี้ก็ยังคงมาจากแอฟริกาใต้นะครับคือต้องบอกว่าแอฟริกาใต้อาจจะเยอะนิดนึงนะครับเพราะว่าพวกเขาได้สองเหรียญนะนะเขาบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือพวกเราเนี่ยสามารถทำได้อย่างยอดเยี่ยมคว้ามาได้สองเหรียญทั้งสองคนเลยและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าถ้าวัดกันแล้วจริงๆเนี่ยภูริพลเนี่ยสร้างความรู้สึกว้าวให้กับฉันมากเลยนะเขาคือคนที่ยอดเยี่ยมจริงๆฉันคิดว่าในอนาคตเนี่ยเขาคือคนที่น่าจับตามองมากๆอันนี้มาจากอินเดียนะครับเพื่อนๆและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าภูริพลเนี่ยเป็นคนที่น่าสนใจมากๆฉันคิดว่าในอนาคตเนี่ยเขาจะแข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆอันนี้มาจากทางด้านของแอฟริกาใต้นะครับและคอมเมนต์ต่อไปนะครับมาจากทางด้านของเหมือนจะเป็นสหรัฐอเมริกานะครับเขาบอกว่ามันเป็นการแข่งขันที่ขับเคี่ยวกันจริงๆแต่ฉันแอบเซอร์ไพรส์นิดนึงนะที่นักกีฬาจากไทยเนี่ยได้เหรียญเงินนะครับซึ่งอันนี้ต้องบอกกันแบบนี้ครับในเรื่องของการวิ่งนะครับเพื่อนๆก็แน่นอนว่า คือในเรื่องสรีระของคนเอเชียเลยครับแน่นอนว่าเราอาจจะไม่ได้เปรียบสักเท่าไหร่อันนี้ว่ากันตรงๆนะครับแต่ว่าพอน้องบิวนะครับสร้างปรากฏการณ์ในการได้เหรียญแล้วก็ทำผลงานได้ดีมาเรื่อยๆแบบนี้ครับแน่นอนว่าทางฝั่งของประเทศต่างๆทั่วโลกนะครับเขาก็เซอร์ไพรส์แน่นอนครับว่าคนเอเชียทำได้ถึงขนาดนี้เลยหรือนะครับซึ่งอันนี้เราก็ต้องยอมรับว่าทางฝั่งของน้องบิวเนี่ยแข็งแกร่งมากจริงๆแล้วก็ขยันฝึกซ้อมแล้วก็ถือว่ามีพรสวรรค์มากๆครับและคอมเมนต์ต่อไปนะครับอันนี้มาจากทางด้านของอังกฤษนะครับเขาบอกประมาณว่าฉันเซอร์ไพรส์จริงๆที่นักกีฬาจากไทยเนี่ยได้ที่สองนะเขายอดเยี่ยมมากๆมันเป็นอะไรที่น่าอัศจรรย์ใจมากๆเขาทำผลงานได้ดีมากๆอ่ะ feeling ประมาณนี้นะครับและคอมเมนต์ต่อไปครับอันนี้มาจากทางฝั่งของแอฟริกาใต้นะครับเขาบอกว่ายินดีด้วยกับวาลาซ่า และคอมเมนต์ต่อไปครับ อันนี้มาจากทางด้านของแอฟริกาใต้เช่นเดียวกันนะครับ เขาก็บอกว่ายินดีด้วยนะกับนักกีฬาทุกคน พวกคุณเข้ามาแข่งขันเนี่ย มันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆแล้ว ขอบคุณสำหรับการแข่งขันที่มีคุณภาพ ขอบคุณสำหรับการแข่งขันที่สนุกประมาณนี้นะครับเพื่อนๆและคอมเมนต์ต่อไปครับ เขาบอกว่าการแข่งขันในปีนี้เนี่ยมันดูใกล้เคียงกันมากๆ ฉันคิดว่ามันเป็นอะไรที่สนุกมากๆเลยนะ อันนี้ก็มาจากทางด้านของเซาท์แอฟริกาใต้นะครับ ก็อเมริกาใต้นั่นเองนะครับเพื่อนๆเนาะ อ่ะ ก็คงจะประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับคอมเมนต์ที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเป็นคอมเมนต์ที่ค่อนข้างที่จะสนุกสนานแล้วก็ดุเดือดพอสมควรนะครับเขาแต่ว่าไม่ได้ดุเดือดในลักษณะที่แบบต้องชนะต้องแพ้อะไรนะ ส่วนใหญ่เขาก็พูดประมาณว่าให้กำลังใจนักกีฬาชื่นชมนักกีฬาเลยครับ แล้วก็บอกว่ามันเป็นการแข่งขันที่ดุเดือดมากๆนะครับ ซึ่งถ้าดูจากในเรื่องของเวลาแล้วนะครับ เราจะเห็นได้ว่าเวลาของทุกคนเนี่ยดูใกล้เคียงกันมากนะครับ โดยเฉพาะทางด้านของวาลาซ่ากับน้องบิวของเราเลยครับ ห่างกันแค่ ศูนย์จุดศูนย์สาม เท่านั้นเองนะครับ คืออีกนิดเดียวแหละครับ อีกนิดเดียวก็สามารถที่จะเกิดการพลิกเกิดการแซงอันดับอะไรกันก็ว่ากันไปนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าน้องบิวของเราเนี่ยในฐานะคนเอเชีย พูดกันตรงๆเพื่อนๆ การที่สรีระของคนเอเชียประมาณนี้ต้องไปแข่งกับทางด้านของ คนนะครับที่มาจากแอฟริกาเนี่ยมันเป็นอะไรที่สู้กันลำบากด้วยสรีระโครงสร้างนะครับของเผ่าพันธุ์ของเราเนี่ยแต่ว่าน้องบิวทำมาได้ถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยเพื่อนๆทำให้นะบรรดาทั่วโลกบรรดาประเทศต่างๆเขาว้าวมากๆเพื่อนๆกับการที่มีคนเอเชียนะครับที่เรียกได้ว่าก้าวขึ้นมาเขย่าโลกในวงการกรีฑาครับแหมต้องยอมรับเลยว่าน้องบิวตอนนี้สุดจริงๆครับในชุดอายุในชุดเยาวชนนี่เป็นหนึ่งเดียวของเอเชียนะครับที่ได้เหรียญหนึ่งร้อยเมตรชายเยาวชนชิงแชมป์โลกนะครับกรีฑาเยาวชนชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสี่ ครับยอดเยี่ยมมากๆครับเพื่อนๆและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่โอ๊คนำมาฝากเพื่อนๆนะครับเมื่อกี้เห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับสนับสนุนโดยประกันภัยไทยวิวัฒน์
เธอไปต่อประกันรถยังอะ
ยัง แพง
แพงก็ต้องซื้อไหมรถชนมาทำไงอะไม่คุ้มนะ
ประกันภัยไทยวิวัฒน์ครับ ประกันรถเปิดปิดไทยวิวัฒน์คิดค่าเบี้ยตามเวลาที่ขับ หยุดขับก็ไม่คิดเงินแม้จอดไว้ก็คุ้มครองตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ประกันรถเปิดปิดยังไงอะ
เปิดปิดอัตโนมัติด้วย ที วี ไอ Connect บริการแจ้งเหตุแบบเรียลไทม์ผ่านแอป เราคิดมาเผื่อแล้ว ประกันรถเปิดปิดประหยัดสูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์โอเคไหม
อืม
ซื้อเลย ประกันภัยไทยวิวัฒน์คิดเผื่อเพื่อทุกชีวิต